สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากัน ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะวันนี้ครูจะสาธิตการสอนการเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะคำที่มีหอนำค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ พร้อมไหมลูก พร้อมไหมคะ
นักเรียนมาละกอเคารพ ตบมือ ตบมือหนึ่ง
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่แล้วไม่แล้ว การันไม่ดัง อ่ะรีรีรีอ้าวเม้นว่าจะร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
ตบมือหนึ่งค่ะ
อ่าปรบมือนะ เห็นไหมมิ้วเขามิ้นเขาเสียงดังก็เลยอ่านออกเขียนได้ อ่าไม่เขียนนะคะ ตอนนี้ไม่เขียนนะคะ หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง มาเรามาเขียนตามคำบอกกันดีกว่า พร้อมไหมคะ แทนทะแลมแทน ปีบรีปีปิด เขียนคำว่าหนาค่ะ
ขอนัวนะ
ง่ายไหม
ง่าย
หอนออาหนา เดี๋ยวไปดูก่อน
นะคะค่ะ
สะกดสิลูกหอนออาหนา เขียนได้ยัง เขียนสิครับหอนออาหนาหอ อะไรคะครูนี้เราที่สองมาเปลี่ยนค่ะ หอนออาหนา หอนออาหนา ใครเสร็จแล้วยกมือเขียนได้ไหมลูก เข้าใจหรือยัง เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
ง่ายหรือยาก
ง่าย
จริงอ่ะ
จริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ หอนออาหนา ไอติมเขียนได้ไหมลูก ไอติมอย่าลืมเขียนวันที่นะลูกนะ ขยับมาค่ะ ไม่ต้องไปใกล้ไอติม ขยับมาเขียนเองนะคะ เขียนเองนะคะ ไหนใครเขียนด้วยตนเองยกมือ ให้ครูชื่นใจหน่อยชื่นใจชื่นใจ
ชื่นใจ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 
คำต่อไปค่ะ หอวอไอไหวไหวไม่โทรไหว
อ๋อ
ไหวเป็นคำกริยาไหวไหวไหว หอวอไอไหวไหวไม่โทรไหว
ครับ
สระไอใช้ลายปากกา
อยู่หน้าตอนเป็นกัน ดูแลจำเรือพัน
สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อ
ไอ้จำไว้ให้ดี ไอ้จำไว้ให้ดี คิดดู
คิดคิดดูให้ดี
จำจำไว้ให้ดี
อ้าวผู้ถามนักเรียนว่าคำว่าไหวไม้โทอยู่ตรงไหน อยู่บนวอแหวน ไม้โทมี ใครเขียนเสร็จแล้วยกมือสระไออะไรคะ สระไอใช้ลายปากกาอยู่ ต่อไอ
คิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี ปีรีปีปิ๊บ
โอเคเบอร์ ปีมารีปีปิดเลยมิ้นท์ปิดปิดคอร์สให้เลยมิ้นท์ตอนนี้มิ้นท์จะเป็นแกนนำแล้วนะ หอนอยไหน เขียนมาหอนอยไหน หอนอยไหนนักเรียนระวังนะสระไอเขียนให้ห่างจากเส้นด้วย
แล้ว
แล้วจะถ้าเราเขียนติดเส้นเราจะไม่มีที่ที่วางหางสระไอ มันจะติดเส้นมันทับใช่ไหมคะต้องขยับออกมานิดนึง
แล้วครับ
หอนอไอไหนเออเข้าใจยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ดีใจไหม ถ้าเราเขียนได้เราจะไม่เครียดเราจะดีใจใครเขียน ใครเขียนด้วยตนเองยกมือ ยกมือ โอเคค่ะคำต่อไปค่ะ หอนอเอียเหนียเหนียววอเหนียว หอนอเอียเหนียเหนียววอเหนียว เออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเอเอนั่นอยู่นำหน้าไม่ใช่ค่ะอันนี้หอนอหาแล้วนะ หอนอเอียเหนียเหนียววอเหนียวต้องมีอะไรคะมีเอมีอีมียอด้วย ต้องมีเออียอด้วย เอนั่นอยู่นำหน้า หอนอหอนอ อ่านอหอนอนอหนูก่อนลบอันนี้ออก หอนอ
ครับ
สระอีอยู่ตรงไหนอยู่บน
ยอยักษ์
ฮะ
อยู่บนนอหนู
ใช่สระอีอยู่บนนอหนูอ่าสระอีแล้วก็มียอยักษ์เออียอตัวอะไรสะกด
วอแหวน
ใส่ตัวสะกดลงไปค่ะ สะกดคำว่าเหนียวดังๆ ดังกว่านี้ ดังกว่านี้ ต่อไปหอมอเอียเหมียเหมียวอเหมียว
หอ
หอมอ
หอมอ
อ่าเปลี่ยนจากหอนอเป็นหอมอ เออียอเหมือนเดิม ใส่เออีข้างหน้ายัง อ่าหอมอเอียเออียอใส่อีก่อน อี พูดสิเออียอ ใส่ยอยักษ์ ใส่ตัวอะไร วอ แหวนเออนั่นแหละถูกต้องนั่นแหละเข้าใจยัง ไหนหอมอเอียเหมียเหมียวอเหมียวใครเสร็จแล้ว สระอีอยู่ตรงไหน ตรงไหนคะ สระอีอยู่ตรงไหนคะ ฟังต่อไปหอรอเอียเหลียเหลียวอเหลียว หอนำรอ หอหีบนำรอลิงนะคะหอนำรอ หอนำรอ หอรอเอียเหลียเหลียวอเหลียว หอนำรอ สะกดคำว่าเหลียวค่ะ ดัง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  รอลิงสระอียอยักษ์วอแหวน รอลิง กูไม่ได้กระดกลิ้นนะคะเมื่อกี้เป็นรออะไร รอลิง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  รอลิงนะคะใครเป็นรอเรือไม่ได้กระดกลิ้นใช่ไหม เขียนคำว่าหอนออานาดาก็หนัก สระอานั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตัวสะกดวิ่งไล่ใครอยากแล้วก็มาไกลไกลซ่าใครอยากแล้วก็มาไกลไกลซ่าหน้าแปลงใจแล้วมันอยู่ข้างบนจากอาละมะระกะทะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนจากอาละมะระกะทะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนอัตถะคุณค่ามากล้นอัตถะคุณค่ามากล้นแล้วจะสับสนจดจำให้ดีอ้าว
คิดคิดคิดดูให้ดี
อ้าว
จำจำไว้ให้ดี
อ้าว
คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี
อ้าวอันนี้เอาตัวนี้ออกอันนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ออกก่อน เอายอยักษ์ก่อนวอแหวนอ่าใส่ยอยักษ์ก่อนนะครับ นักเรียนคะคำว่า เมื่อกี้คำว่าอะไรนะ หอนออานานาคอหนักหอนำนอใช่ไหม เอาเขียนหอนำนอ หอหยิบนำนอหนูพูดสิลูก อ่าหอหยิบนำนอหนูหอนออานานาก็หนักสระอานั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตัวสะกดวิ่งไล่ขยับแล้วก็มาใกล้ๆใช่ไหม เอามันเปลี่ยนไป อยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอคะ สระอามันอยู่ข้างหลังถ้ามีตัวสะกดเป็นยังไง
อยู่ข้างบน
อ่าเปลี่ยนเป็นไม้อะไรคะ อ่าเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ เปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศเข้าใจยังคะ ใครเข้าใจยกมือ ใครเข้าใจยกมือ อันนี้เขียนคำว่าหักมา อ่าต้องเป็นหอนอหอนออ่ะนะไม้หันอากาศอยู่ตรงไหนคะ
นอนหนู
บนตัวอะไร
นอนหนู
อ่าไม้หันอากาศอยู่บนตัว
นอนหนู
หอนออานานะก็หนักให้เสร็จแล้วยกมือ ต่อไปหอมออามามาก็มา ไม่ได้ยินเสียงแจกลูกเลยค่ะ ดังๆค่ะ หอมออามามาก็มาหอนำมอ หอนำมอหอนำมอ หอนำมอค่ะ อะไรคะ หอมออามามาก็มาเสร็จหรือยัง หอ เอาคุณฤทธิ์เด็กดินสอหักค่ะเดินเอามาเปลี่ยนด้วยค่ะต่อไปค่ะหอลอยแหลแหลมอแหลม สระเอ สระเอสระเอ ใครดินสอหักยกมือด้วยค่ะ สระเอสระเออยู่ข้างหน้าลูกหอรอพูดที่หอรอ หอหีบนำรอลิง พูดที่ลูกหอหีบนำรอลิง อ่าหอหีบนำรอลิงหอรอแหลแหลมอแหลม สะกดดังๆสิลูก สะกดไม่ดังค่ะ สะกดไม่ดังได้ศูนย์นะคะ ต่อไปหอนออาหนาหนาวอหนาว ใครสะกดดังได้เต็มสิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วแจกลูกตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่สิบให้ครูฟังก่อน เดี๋ยวไม่พร้อมกันเก็บขยะใต้โต๊ะด้วย ต้องพร้อมกันก่อนสิคะหนึ่งสองสาม ทีนี้อ่านออกเสียงคำหนึ่งสองสาม เอาอ่านดังๆสินะ เอามือชี้เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอามือชี้ด้วยนะ เข้าใจหรือไม่ ไหนดูซิสวยไหม หัวแหวนยังดำอยู่ค่ะอันนี้ขีดเส้นใหม่ลูกใครเขียนไม่สวยคุณครูคุณครูหักคะแนนนะคะ ว้าวอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เขียนให้สวยนะคะ อย่าให้ดำนะลูกอย่าให้ดำ อันนี้จะเป็นผลงานของนักเรียนคุณครูฤทธิ์ปิดพัดลมไว้เลยค่ะ ผลงานของนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกค่ะคำที่มีหอนำนะคะ สอนโดยคุณครูพันธุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามมากดไลค์มากดแชร์นะคะขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศทั้งประเทศเลยนะคะที่ เข้ามาเยี่ยมชมขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะ ทั้งประเทศเลยนะคะให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนนะคะถ้าเรามีใจเต็มร้อยเราก็จะสามารถที่จะสอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมุ่งมั่นพัฒนาในการสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพในความเป็นครูรักและเมตตาต่อศิษย์ เราจะมีความภาคภูมิใจแล้วก็หายเหนื่อยนะเมื่อลูกศิษย์ของเราอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนั่นคือเด็กมีความเจริญงอกงาม เด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ทุกคนเพราะว่าการอ่านออกเขียนได้เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะถ้านักเรียนอ่านออกเขียนได้นักเรียนก็สามารถที่จะไปอ่านวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็แสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหาได้ถูกต้องอันนี้ก็เป็นพื้นฐานจากการอ่านแกะลูกสะกดคำทุกวันนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะทุกงานทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตแล้วท่านก็ให้เกียรติครูพันธ์คือเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูพันธ์ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะถึงแม้ว่าท่านไม่ได้สอนนักเรียนแต่ท่านก็มาให้กำลังใจครูพันธ์ตุลาการครูพันธ์ก็ขอชื่นชมแล้วก็ด้วยความเคารพยิ่งเลยค่ะก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ